กิโล
เอ่อ สี่จุดห้า ล้านกิโลเรียกศัพท์กันเรื่อยเนี่ยต้องทำลายโอ้ยุ่งยากมาก ไก่พวกนี้ขาไก่ปีกไก่เหมือนซุปเปอร์ที่เราทานเนี่ยแบบนี้เลย
ปีกไก่
นะ ปัญหาก็คือว่าเราไม่รู้ว่ามันมี โรคอะไรหรือเปล่า ถ้าลักลอบมาไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ย นะครับนอกจากเรื่องภาษีแล้วอาจจะเป็น
ก็ต้องไปตรวจดู
เนื้อสัตว์ที่ไม่มีคุณภาพหรือเป็นโรค เป็นโรคซึ่งเมื่อกี้ผมสอบถามแล้วทางปศุสัตว์เนี่ยท่านให้ข้อมูลว่า ปกติจะต้องตรวจ ฟาร์มต้นทางก่อนว่ามีมาตรฐานไหมจะดูแค่เอกสารอย่างเดียวก็ไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติโรคระบาดใช่ไหม
ครับผม
ครับสองห้าห้าแปด ของกรมปศุสัตว์เขานะครับ
มาขายแข่งกับคนไทยเนี่ย
อันนี้พวกนี้อ่ะ โอเคนะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจากทางเพจท่านอยากจะสอบถามกรมปศุสัตว์หรือทางการสอบสวนอะไรไหมครับ
นอกจากที่สมุทรสาครนี้นะครับ มีจังหวัดอื่นอีกไหมครับลักษณะนี้ครับ
เท่าที่ตรวจยังไม่มี
ท่านต้องถามท่านผู้กำกับนะว่าห้องเย็นที่สมุทรสาครเนี่ย
ยัง
มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ น่าจะมีจำนวนมากนะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นที่พักของอาหารแช่แข็งนะฮะ ซึ่งผมว่านี่เป็นหนึ่งใน พฤติการของบางบริษัทหรือบางผู้นำเข้าแค่นั้นเองยังมีอีกจำนวนมากซึ่งตรงนี้เนี่ย
ต้องขยายผล
นี่เรา เราแค่เรามีข้อมูลอีกนะครับอันนี้เป็นแค่จุดที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะแหล่งข่าวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตอนนี้ให้ข้อมูลมาเยอะหลายทางเราก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็ต้องทำการสืบสวนแล้วตรวจสอบนะครับก็พบว่าวันนี้มันเป็นของจริงตามที่เราได้รับเบาะแสมาก็คงจะมีการขยายไปอีก หลายแห่ง นะครับ โดยกองภาษีอากรเนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรง
ครับ
ครับ
ค่ะ